ใครหิวบ้างมาทางนี้เลยค่ะ วันนี้เจ๊หมูอยากกินพล่าแตงกวาหมูสามชั้น รับรองได้เลยว่าสูตรนี้เนี่ยอร่อยเด็ดค่ะสามชั้นมันแทรกกำลังดีคลุกเคล้ากับสมุนไพรไทยลงตัวมากๆเลยค่ะ สไลด์หมูแผ่นกำลังพอดีคำเลิศมาก พร้อมแล้วมาดูวิธีทำกันค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมพริกกันก่อนค่ะนำพริกใส่ลงในโถปั่น จากนั้นปั่นพริกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ต่อมาเตรียมแตงกวากันค่ะ ตัดขั้วหัวท้ายออกได้เลยนะ จากนั้นหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำได้เลยค่ะ สไลด์ไปเรื่อยๆจนหมดเกลี้ยงได้เลยนะ ซอยหอมแดงค่ะ หั่นให้หมดลูกไปเลย หั่นคื่นช่ายเป็นท่อน เตรียมไว้ก่อนได้เลยค่ะ หั่นมะนาวเป็นซีก หั่นแกนของมะนาวทิ้งได้เลยนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อมาตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือค่ะ นำหมูสามชั้นลงไปต้ม ต้มไปเรื่อยๆให้หมูสามชั้นสุกดีเลยนะคะ จากนั้นพักให้เย็นสักครู่ แล้วเราก็นำมาหั่นสไลด์ให้เป็นชิ้นพอดีคำได้เลยค่ะ หั่นจนหมดได้เลยแม่ ชอบมาก ต่อมาทำน้ำยำกันค่ะ นำน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงในชามผสม น้ำปลา มะนาวค่ะ พริกที่ปั่นไว้ จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้นที่หั่นไว้ แตงกวา หอมแดงซอย คื่นช่าย แล้วก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยค่ะ น่ากินไหมล่ะค่ะทุกคน เรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟจ้ะ เมนูพล่าแตงกวาหมูสามชั้นอร่อยครบรส แซ่บกำลังดี แตงกวากรอบเคี้ยวสนุกค่ะ หมูสามชั้นก็สุกกำลังดี เลิศไม่ไหว ทำทานหรือทำขายก็ดีไปหมดเลยอะจดสูตรแล้วทำตามกันด้วยนะคะทุกคน เดียนขอตัวไปทานก่อนนะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ